เรามาทบทวนการแต่งประโยคกันต่อกับแบบฝึกหัด B ครึ่งหลังในหนังสือมินนะโนะนิฮงโกบทที่ 7 กันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hi Japanese รายการที่จะให้คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้นกับผมซันชิโร่เช่นเคยครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันกับแบบฝึกหัด B กันครับ อันนี้เป็นแบบฝึกหัด B ครึ่งหลัง ก็จะมีความซับซ้อนมากขึ้นนิดหนึ่งแต่ว่าไม่ยากเกินไปแน่นอนครับ เอาละมาเริ่มกันต่อข้อที่ 4 ในแบบฝึกหัด B ครับ เขาให้ตัวอย่างมาเป็นรูปคุณพ่อกำลังเอาเสื้อเชิ้ตให้ แล้วก็ให้คำกริยามาคือคำว่าโมไรมัสที่แปลว่าได้รับ เพราะฉะนั้นเขาอยากจะให้เราแต่งประโยคว่า คุณพ่อให้เสื้อเชิ้ตโดยละคำว่าแก่ผมเอาไว้ ในที่นี้ถ้าคุณพ่อเป็นผู้ให้โดยที่คำกริยาของเราเป็นผู้รับ คุณพ่อก็จะต้องตามหลังด้วยคำช่วยนิ ก็เลยแต่งเป็นประโยคว่า父にシャツをもらいました。父にシャツをもらいました。ในที่นี้เราละคำว่าวาตาชิวะที่แปลว่าฉันตรงหน้าประโยคเอาไว้ โดยบอกว่าเราได้รับเสื้อมาจากคุณพ่อโดยไม่พูดว่าเราเฉยๆเลยครับ เอาละเรามาดูข้อที่ 1 กันครับ ข้อที่ 1 เป็นรูปคารินาซังกำลังยื่นซีดีมาให้เรา แล้วให้คำกริยามาคือคำว่าคาริมัสที่แปลว่าขอยืม เราจะแต่งประโยคว่า ยืมซีดีจากคุณคาริน่าได้ว่าอะไรครับคำตอบก็คือคารินาซังนิซีดีโอคาริมาชิตะคารินาซังนิซีดีโอคาริมาชิตะหรืออาจจะใช้คำช่วยคาระแทนคำว่านิก็ได้ก็จะเป็นคารินาซังคาระซีดีโอคาริมาชิตะคารินาซังคาระซีดีโอคาริมาชิตะต่อไปข้อที่ 2 ครับ ข้อที่ 2 เป็นรูปวังซังกำลังสอนชูโกกุโกะก็คือภาษาจีนนั่นเอง แล้วเราก็เรียนภาษาจีนจากคุณวัน เขาให้คำกริยามาก็คือนาไรมัสนาไรมัสที่แปลว่าเรียน เราจะแต่งประโยคว่าเรียนภาษาจีนจากคุณวันเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ว่าอะไรครับคำตอบก็คือวันซังนิ中国語を習いました。
วันซังนิจูโกคุโกโอนาไรมาชิตะ ต่อไปรูปที่3เป็นรูปตัวเรากำลังอ่านจดหมายจากคุณคิมุระครับ คุณคิมุระเขียนจดหมายมาหาเราก็เลยเปิดอ่านขึ้นมา แล้วข้อนี้เขาให้คำกริยามาเป็นคำว่าโมไรมัสที่แปลว่าได้รับ เราจะแต่งประโยคเป็นภาษาญี่ปุ่นว่าเราได้รับจดหมายจากคุณคิมุระว่ายังไงครับ คำตอบก็คือคิมุระซังนิเทกามิโอโมไรมาชิตะคิมุระซังนิเทกามิโอโมไรมาชิตะ ต่อไปข้อที่3เป็นรูปเราได้รับโทรศัพท์จากคุณซันโตสึครับ ได้รับโทรศัพท์จากคุณทันซันโตสึเขาให้คำกริยามาก็คือโมไรมัสที่แปลว่าได้รับเหมือนกัน เราจะพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นว่าเรารับโทรศัพท์จากคุณซันโตสึได้ว่ายังไงครับ คำตอบก็คือซันโตสึซังนิเดนวะโอโมไรมาชิตะซันโตสึซังนิเดนวะโอโมไรมาชิตะ หรือในที่นี้จะพูดเป็นซันโตสึซังคาระเดนวะโอโมไรมาชิตะก็ได้ครับ ต่อไปข้อที่5เขาให้ตัวอย่างมาเป็นรูปคุณวัดกำลังสอนภาษาอังกฤษให้แก่เราครับ แล้วก็มีคำกริยามาเป็นคำว่านาไรมัส ก็จะให้แต่งประโยคว่า เราเรียนภาษาอังกฤษจากใคร ก็คือ誰に英語を習いましたか誰に英語を習いましたかคุณวัดเป็นคนสอนภาษาอังกฤษให้แก่เราก็ตอบว่าวัตโตซังนินาไรมาชิตะวัตโตซังนินาไรมาชิตะ ต่อไปมาดูข้อที่1กันครับข้อที่1เป็นรูปตัวเรากำลังเขียนจดหมายครับถึงคุณคารินะ แล้วเขาให้คำกริยามาก็คือคากิมัส คากิมัสก็คือเขียน เราจะแต่งเป็นประโยคว่า เราเขียนจดหมายหาใครเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ว่ายังไงครับ คำตอบก็คือ誰に手紙を書きましたか誰に手紙を書きましたかแล้วเราเขียนจดหมายหาคุณคารินะก็ตอบว่าคารินาซังนิคากิมาชิตะคารินาซังนิคากิมาชิตะ ต่อไปข้อที่2ครับข้อที่2เป็นรูปตัวเรากำลังโทรศัพท์หาคุณคุปุตะหรือคุณคุปตานั่นเอง แล้วเขาให้คำกริยามาก็คือคาเกมัส คาเกมัส เราจะแต่งประโยคว่าโทรศัพท์ไปหาใครได้ว่ายังไงครับ 誰に電話をかけましたか誰に電話をかけましたかแล้วเราโทรศัพท์หาคุณกุปตะก็ตอบว่ากุปตะซังにかけましたกุปตะซังにかけましたต่อไปข้อที่3เป็นรูปคุณแม่หรือฮ่าหะกำลังให้ของขวัญแก่เราครับ แล้วเขาให้คำกริยามาก็คือโมไรมัสโมไรมัสแปลว่าได้รับ เราจะแต่งประโยคว่าได้รับของขวัญจากใครเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ว่ายังไงครับ誰にプレゼントをもらいましたか誰にプレゼントをもらいましたかได้รับของขวัญจากคุณแม่ ก็ตอบว่า母にもらいました母にもらいましたต่อไปข้อที่4เป็นรูปคุณยามาดะกำลังให้เรายืมเงินครับ แต่ว่าเขาให้คำกริยามาคือคำว่าคาริมัสคาริมัสที่แปลว่าขอยืม เราจะแต่งประโยคว่าขอยืมเงินจากใครได้ว่ายังไงครับคำตอบก็คือ誰にお金を借りましたか誰にお金を借りましたかเรายืมเงินจากคุณยามาดะก็ตอบว่า山田さんに借りました山田さんに借りましたต่อไปมาดูข้อที่6กันครับ ข้อที่6เขาจะให้ประโยคมาว่าทำอะไรให้ใครหรือว่าเรียนอะไรจากใครจากที่ไหน แล้วให้เราตอบเป็นคำถามสั้นๆโดยใช้คำตอบที่เขาใส่ในวงเล็บมาให้กับคำกริยาของประโยคนั้นๆครับ มาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างเขาบอกว่าโอ母さんの誕生日に何をあげましたかお母さんの誕生日に何をあげましたかได้ให้อะไรในวันเกิดคุณแม่ เขาวงเล็บว่าฮานะฮานะก็คือดอกไม้ เราจะบอกว่าให้ดอกไม้ ก็ตอบไปว่าฮานาโวอาเกมาชิตะฮานาโวอาเกมาชิตะมาดูข้อที่1กันเลย ข้อที่1เขาถามว่า去年のクリスマスに何をもらいましたか去年のクリスマスに何をもらいましたかปีที่แล้วได้อะไรในวันคริสต์มาส เขาวงเล็บคำตอบก็คือเนคไทโตฮงก็คือเนคไทกับหนังสือ เราจะตอบว่าได้รับเนคไทกับหนังสือเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ว่ายังไงครับ คำตอบก็คือ ネクタイと本をもらいましたネクタイと本をもらいましたต่อไปข้อที่2เขาถามว่าどこで日本語を習いましたかどこで日本語を習いましたかเรียนภาษาญี่ปุ่นที่ไหน เขาวงเล็บคำตอบก็คืออเมริกา ก็คือที่อเมริกา เราจะตอบว่าเรียนที่อเมริกาเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ว่ายังไงครับ ระวังคำช่วยนะครับ ต้องเป็นสถานที่นะ คำตอบก็คืออเมริกาで習いましたอเมริกาで習いましたถ้าใครทำถูกต้องก็ดีมากเลยครับ เพราะว่าอเมริกาเป็นสถานที่ต้องใช้คำช่วยเดะนะครับ ต่อไปข้อที่3いつ家族に電話をかけますかいつ家族に電話をかけますかจะโทรหาครอบครัวเมื่อไหร่หรอ แล้วเขาวงเล็บคำตอบมาให้ก็คืออาชิตะ พรุ่งนี้ แล้วจะบอกว่าโทรหาพรุ่งนี้ เราจะตอบว่าโทรหาพรุ่งนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นได้ว่ายังไง อย่าลืมนะอาชิตะไม่ต้องมีคำช่วย คำตอบก็คืออาชิตะคาเกมัสอาชิตะคาเกมัสต่อไปข้อที่4誰にこの CD を借りましたか誰にこの CD を借りましたかยืม CD นี้มาจากใคร เขาวงเล็บคำตอบมาให้ก็คือโทโมดาจิ เพื่อน เราจะตอบว่ายืมมาจากเพื่อนได้ว่ายังไงครับ คำตอบก็คือโทโมดาจินิคาริมาชิตะโทโมดาจินิคาริมาชิตะต่อไปข้อที่7รอบนี้มีคำถามมาให้ แล้วก็ให้วงเล็บคำตอบว่าให้กับอีเยมา มีประโยคมาให้แล้วให้เราตั้งคำถามว่าทำสิ่งนั้นเสร็จแล้วยัง ถ้าเสร็จแล้วตอบว่าให้ แล้วก็ใช้โม่กับรูปอดีต แต่ถ้าตอบอีเยก็คือไม่ยังไม่ทำ ก็ให้พูดว่าอีเยมาดาเดส ทำยังไงมาดูตัวอย่างกันครับ ตัวอย่างที่1เขาให้ตอบว่าให้ โดยให้ประโยคคำว่าคิปปุโอไคมัสคิปปุโอไคมัสซื้อตั๋ว ก็แต่งเป็นประโยคว่าซื้อตั๋วแล้วยัง คือโมคิปปุโอไคมัชิตะกะโมคิปปุโอไคมัชิตะกะซื้อตั๋วแล้วหรือยัง เราให้ตอบว่าให้ ก็ตอบให้ บวกกับคำว่าโม แล้วก็ทวนคำกริยาในรูปอดีตก็คือให้โมไคมาชิตะ はいもう買いましたต่อไปตัวอย่างที่2手紙を書きます手紙を書きますเขียนจดหมายแล้วก็วงเล็บว่าいいえก็คือไม่ตอบปฏิเสธไปก็แต่งเป็นประโยคว่าもう手紙を書きましたかもう手紙を書きましたかเขียนจดหมายแล้วหรือยังก็ให้ตอบว่าいいえก็คือいいえまだですいいえまだですยังครับแต่สมัยนี้ก็ไม่มีใครเขียนจดหมายกันเท่าไหร่แล้วเนาะก็อาจจะต้องいいえまだですไปเรื่อยๆครับมาดูข้อที่1กันข้อที่1レポートを送りますレポートを送りますก็คือส่งรายงานแล้วให้ตอบว่าいいえเราจะถามเป็นประโยคคำถามว่าส่งรายงานแล้วหรือยังได้ว่ายังไงครับคำตอบก็คือもうレポートを送りましたかもうレポートを送りましたかยังไม่ได้ส่งก็ตอบว่าいいえまだですいいえまだですข้อที่2ให้ประโยคมาเคียวโตเอะอิกิมัสเคียวโตเอะอิกิมัสไปเกียวโตแล้วก็วงเล็บคำตอบว่าให้เราจะถามว่าไปเกียวโตแล้วหรือยังได้ว่ายังไงครับคำตอบก็คือもう京都へ行きましたかもう京都へ行きましたかไปเรียบร้อยแล้วก็ตอบว่าはい行きましたはい行きましたแต่อย่าลืมนะครับว่าถ้าถามว่าโมอิกิมาชิตะกะอย่างนี้แปลว่าออกเดินทางไปแล้วหรือยังไม่ได้หมายถึงว่าเคยไปแล้วหรือยังต่อไปข้อที่3มิราซังวะคาริมัสมิราซังวะคาริมัสก็คือคุณมิเรอร์กลับบ้านแล้วก็ให้ตอบว่าอีเยยังเราจะถามเป็นประโยคคำถามว่าคุณมิรา กลับบ้านแล้วหรือยังได้ว่ายังไงครับคำตอบก็คือมิราซังวะโมคาริมาชิตะกะมิราซังวะโมคาริมาชิตะกะยังไม่ได้กลับก็ตอบว่า いいえ、まだです。いいえ、まだです。ต่อไปข้อที่ 4 ให้ประโยคมาก็คือเทเรซาจังวะเนมัส เทเรซาจังวะเนมัส เทเรซาจังนอน แล้วก็ให้คำตอบมาก็คือให้ก็คือใช่ จะถามว่าเทเรซาจังนอนแล้วยัง เป็นภาษาญี่ปุ่นได้ว่ายังไงครับ คำตอบก็คือเทเรซาจังวะโมเนมาชิตะกะ เทเรซาจังวะโมเนมาชิตะกะ นอนไปเรียบร้อยแล้วก็ตอบว่า はいもう寝ました。はいもう寝ました。ก็เป็นอันจบแบบฝึกหัด B ครึ่งหลังในวันนี้แล้วครับ ถ้าคุณติดตามรายการ Hi Japanese มาตั้งแต่ episode ที่ 1 คุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด 2,596 คำและสำนวนครับ ติดตามดูโจทย์ได้ในบล็อกตามลิงก์ในคำอธิบายเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามรายการ Hi Japanese กับผมซันชิโร่ได้ใหม่ในทุกๆวัน ได้ทาง Spotify YouTube แล้วก็ Podbean ครับ ถ้าชื่นชอบรายการ Hi Japanese ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน มาตะไอมาโช สวัสดีครับ